แถวตรงโอเค กระโดดตบ10 ครั้งเริ่ม one two four five six seven eight nine 10 ต่อไป ยืดแขนออกมา 1 ถึง 10 speak number โอเค power 1 2
5 6 7 8 9
ไป 1 ถึง 10
1 2
power power
5 6 7 8 9 10
ต่อไป one two
3 4 5 6 7 8 9 10
jogging 1 ถึง 10 go jogging jogging อยู่ที่ jogging อยู่ที่ one
2 3 4 5 6 7 8 9 10
แถวตรง นั่งบนบอร์ด นั่งหย่อนขาลงไป นั่งบนบอร์ด แล้วห้ามผลักกันโอเค โอเคไหม อ้าว จะพึ่งทำตามคุณครูที่คุณครูเอกสั่งถ้าครูเอกยังไม่สั่งก็นั่งเฉยๆห้าม kick no kick ถ้าใครทำตามคำสั่งไม่ได้ครูเอกก็จะเช็คชื่อ นะครับนะ เช็คชื่อ นะครับ ใครเช็คครบ5 ครั้งก็ไม่ได้เลื่อนชั้นนะ ตั้งใจ ถ้าครูเอกยังไม่สั่งแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆ พูดตามเอามือวางไว้ข้างหลัง เอามือวางไว้ เอามือพิงไว้ข้างหลัง อับ speak speak ตาม follow เอามือพิงไว้ข้างหลัง ไม่ได้ยินเลยเอามือพิงไว้ข้างหลัง follow โอ๊ต follow เขาโอ๊ตเห็นไหมเขาทำไงดูดิลูกโอ๊ตทำแบบโอ๊ตเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ้าวเหยียดขาชิด speak เหยียดขาชิดยังไม่ให้ no เหยียดขาชิด no kick เหยียดขาชิด พูดด้วยเหยียดขาชิด
เหยียดขาชิด
อ้าว kick water speak number 1 ถึง 10 go Stop ไปนอนคว่ำ นอนคว่ำ streamline ถ้าจรวดนอนคว่ำ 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 stop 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 อ้าว 1 ถึง 10 go Stop ยังไม่เสร็จอีกชุดหนึ่งก้มหน้าลงไป ก้มหน้าลงไปด้วย 1 ถึง 10 go Stop ต่อไป กลับตัวให้เด็กๆเอาขาด้านหลัง เอาศีรษะมาหาสาไว้นะเพื่อจะ bubble จะฝึก bubble กัน ใครมีแว่นใส่แว่นเลย โอ๊คทำไงนอนยังไงโอ๊ค ยังไม่ให้ทำยังไม่ให้เป่า โอ๊คใส่แว่น โอ๊คใส่แว่นเลย ทำยังไงนอนยังไงลูกทำยังไงโดล่าทำไงดูดิเขานั่งหรือนอนดูดิ ยังไม่ทำอ้าว hop no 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 เธอยังไม่สั่งให้ bubble เลย speed hop bubble go bubble water go good stop look teacher look teacher นะ look teacher look teacher นะครับ อันนี้ no อันนี้ no อันนี้โอเค hop โอเคโอเค go hop โอเค sit down sit on the board ใครพร้อมก็จะให้ฝึกทีละคน ครับต่อไปจะฝึกการลอยตัว เราจะฝึกการลอยตัว นะครับเราจะฝึกการลอยตัว ทั้งหมด ยืน ทั้งหมดยืน ใครยืนก่อนยืนหลังบอร์ดไม่ให้ยืนบนบอร์ด ยืนหลังบอร์ดโอเค ยืนหลังบอร์ด ยืนหลังบอร์ดถอยหลังไป ยืนหลังบอร์ด ยืนหลังบอร์ด ยืนหลังบอร์ดยืนหลังบอร์ดยืน
หลังบอร์ด
หลังบอร์ดลูก ยืนหลังบอร์ดนะ ฝึกทีละคนโอเค ฝึกทีละคน Sit down ครูเอกเรียกใครออกมา โดล่าคนแรกโดล่ามานั่งลงบอร์ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่งหลังบอร์ดนั่งหลังบอร์ดนั่งหลังบอร์ด โดล่ามา อ้าว hop Sleep water ลูกสกาย sleep water 1 ถึง 10 hop เด็กๆต้องกางแขนกางขาออกโอเค hop 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปนอนคว่ำ นอนคว่ำเด็กกั้นหายใจไว้นะต้องกินลงแบบ hop แล้วกั้นหายใจไม่ให้เอาลมออกมา no bubble hop ก้มลงไป กางแขนด้วยค่ะ one two ต้องก้มก้มอย่างนี้ไม่เอาต้องก้มมาเยอะอย่างนี้ โอเคกูตบมือเพื่อนนะ ขึ้นไปนั่งดูเอามา ครูเอกจับทุกคนไม่ต้องกลัว ครูจับ ฮอป นอนครูเอกจับอยู่เพิ่งครูเอกไม่ปล่อยหรอกครูเอกจับอยู่ลูกนอนครูเอกจับอยู่เนี่ยครูจับอยู่ครูจับอยู่เนี่ยปล่อยแขนลูกไม่จมครูเอกจับอยู่ลองเชื่อใจครูเอกสิ ปล่อยแขน กางแขนออกเลยกางแขนออกลองดูไพลินลองดู ลองกางแขนไม่จมลองดูครูเอกจับอยู่ครูเอกจับอยู่เห็นไหมไม่เห็นไหมเห็นไหมไม่จมเห็นไหมเอานอนลงไปเก่งมาก
เก่งจังเลย
กางแขนออกสองข้างเลยลูกไม่จมยกแขนขึ้นมาสิครับทำเหมือนโดล่าไม่ใช่กางแขนแบบนี้วางแบบนี้โอเคสบายสบายครูเอกจับอยู่ไม่ต้องครูไม่ปล่อยให้เด็กจมหรอก ไว้ใจครูเอกสิ เด็กจับอยู่ไงครูเอกจับอยู่กางแขนเลยนอนไปนอนอีกนอน ต้องห้าศีรษะไม่จมเลยเด็กหนูลืมตาไว้ลูกสกายวางเอามือวางบนน้ำลูกไม่ต้องกลัวสบายสบายไม่จมเห็นไหมครูไม่จมไม่ปล่อยให้จมหรอก ไปนอนคว่ำนะ ไม่ให้หายใจเห็นไหมถ้าดูหายใจน้ำเข้าจมูกเลยเห็นไหมครูเอกบอกไม่ให้หายใจไงกั้นหายใจได้ไหม กั้นหายใจได้ไหม ดูครูเอกนะนี่เห็นไหมกั้นหายใจ stop ไม่ให้เป่า no bubble กั้นหายใจ ไม่ให้หายใจเอาใหม่ฮอป ไม่ให้หายใจ no bubble no bubble no bubble โอเคตรงไปด้วยนะขึ้นไปนะ อ้าวมากระเล็ดมา กินอะไรมาตัวใหญ่มากเลย กินข้าวแล้วกี่จานเนี่ย
วันขึ้นเนาะมาเล็ก
ว้าว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 no bubble hop close your eye hop นอน hop การหายใจไว้นะครับ การหายเหยียดขาดิเหยียดขาไป hop ไม่ต้องยกขาไม่ต้องยกขาโอเค go โอ้ตัวใหญ่มาก กินข้าวอะไรกี่จานกระมังเหรอ ฮอป นี่มากินเก่งแล้ว one two nine ไม่ให้สับ
รู้
One two three four five six seven เมื่อกี้เชือกไม่จับเลยเห็นไหมมาตินเก่งมากเลย
ดีมากเลยอ่ะ
อ้าวครับ ทำแบบมาตินนะเด็กดูเห็นไหมไม่ต้องจับเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เก่งมากวัน
เอามาอีกครั้งเก่งมากโชว์ได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวหนี
เอาโอเค ชมกันสวยอีกแล้ว
เย้
เก่งมากครับ
เก่งมากมากเลย
อี้จะอ่านหรือจะอู้หรือกัน
เก่งมากเอาแว่น
อู้เหนือได้ไหมคะ
คุณแว่น
อู้เหนือได้ปะคะ
ภาษาอีสานภาษาเหนือดิ
อู้เหนือได้ปะคะ
ช่างไม้ช่างไม้ก็ช่างไม้ช่างไม้หน่อย
ครับ นอนทีนี้ครูเอกอุ้มอยู่นอนลงไปกางแขนไปเลยครูเอกจับอยู่นี่อุ้มอยู่เนี่ยนอนไม่ให้เตะขาไม่ให้เตะขานอนไป นอนไป นอนให้หลับตาหลับนอนสบายไปเลย เอาการหายใจครับ โอเค
เก่งค่ะ
เดี๋ยวจ่ายมา ได้ไหมครับ
วันนี้ พัฒนา
แต่เขาดีขึ้นเขาไม่เป็นเยอะหรอก
ใช่ไม่ใช่เป็นเยอะ
ไม่เป็นเยอะเป็นนิดเดียว เอาครับครูเอกจับอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวจ๋าลืมตานอนทีนี้ครูเอกจับอยู่ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจ๋านอนไปเลยนอนบนน้ำเลยครูเอกจับอยู่นี่ไงไม่เอาครูเอกอุ้มแล้วเอาครูเอกอุ้มแล้วเอาครูเอกจับแล้วนอนลงไปนอนบนมือครูเอก ไม่ต้องกลัวปล่อยมือเลยปล่อยมือไม่จมลืมตาไว้ โอเคเอาเดี๋ยวจ๋ากั้นหายใจไว้ไหม กั้นหายใจในครูเอกนะ
ไม่เล่นนะคะไป
เพราะหายใจน้ำเข้าจมูกนะเอาเข้าไป กั้นหายใจไว้กั้นหายใจอย่างเดียวดูครูเอกนะ กั้นหายใจแป๊บเดียวครับ โอเค นี่แหละเรียกว่ากั้นหายใจโอเคไหม โคบี้
เอาไป
ใช่ ดี
ปล่อยไปเลยเด็กพูดมาก
ไม่ต้องกลัวครับ กางแขนแล้วเวกจับอยู่ไง เวกจับอยู่ไม่ต้องกลัวจะอุ้มอย่างเงี้ยอุ้มแล้วนอนโคบี้ นอนสบาย
เอาเลย
ไม่จมเวกจับอยู่นี่ไงมันจะเปียกน้ำเข้าหูนิดเดียวลองดูดิ
ไม่ได้เรียน
ลองไว้ใจเวกนี่ไม่ต้องเอากางแขนไม่ต้องจับคุณครูเลยเวกจับอยู่เนี่ยไม่จมหรอก เด็กว่ายน้ำไม่เป็นครูเอกปล่อยให้จมได้ไงโอเคไหมเอานอนไป
โอบีสู้สู้
นอนไปอีกศีรษะไม่โดนน้ำเลยโคบี้หูไม่โดนน้ำเลย
โอบี
อ้าวฮบกั้นหายใจอ้าวฮบกั้นหายใจไว้เอ้ยนี่ทำได้โอเคโค้งมา โค้งมาใส่แว่นต่อนะ โค้งไม่ได้มาลงมาเลย
ไม่ได้จมนะต้องพยายามนะ
เอาฮอป นอนไปนี่ดูโอ๊กนะเด็กดูหนึ่งสองสามไม่โอ๊กนอนสบายสบายไม่จมยิแหงนหน้าไปไม่จมดูเชือกพระเอกทำนี้ไม่ปล่อยไม่จมหรอก
คนเก่งมาก
นอนสบายสบายไม่จม เห็นไหมดูโอ๊กเห็นไหมไม่จมจมไหมถ้าก้มหน้าโอ๊กก้มหน้านี้จมถ้าแหงนหน้าลอยถ้าอย่างนี้ลอยเด็กถ้าอย่างนี้ลอย ถ้าเด็กก้มหน้านี่จะอันนี้เขาเรียกว่าก้มหน้าจม อันนี้ no แต่ถ้าอันนี้แหงนหน้าทำแบบนี้แหงนหน้าต้องให้น้ำเปียกถึงนี่เลย อย่างนี้เลยโอ๊กโอเคไหมต้องทำดิโอ๊กต้องทำดิห้ามก้มหน้ามานะลอยไหมโอ๊กลอยไหมห้ามก้มหน้ามานะ เห็นไหมเอออ้าวฮอปก้มหน้าไปกั้นหายใจอ้าวฮอปกางแขนกางขาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก seven eight nine 10 เห็นไหมเห็นไหม
เก่งเดี๋ยวตัวแทนนักกีฬา teacher
I training
ที่ไหนที่บ้านเหรอ บ้านเขามีสระวายน้ำเหรอพี่
อยู่บ้านเอาฮอป
หมู่บ้านไหนพี่โอ๊ตหมู่บ้านอะไรพี่โอ๊ต
ใครสนใจติดต่อได้
ครูเอกเอกเนี่ย
รับรับรับ
ที่อเมซอนที่อเมซอนไปสอน
ต่อได้
บอกให้
ฮอปการหายใจหลับตาลูกฮอปว้าวเก่งมากเก่งมากเลยตบมือด้วยนะเอามาตาแล้ว
ดูมันกัน
ชื่ออะไรครับ ชื่อไทยชื่อไทย
ไม่ต้องพยักหน้าเลยเรา บ้านคือ
ใครจะพูดเลย
อ๋อตรงนี้เหรอ มันทำไมทะเล
ว้าวว้าว picture picture ลูกว้าว ว้าว skyline
Good job, Sky.
1 2 3 4 5 6 7 8 ว้าว
ไม่เสียแรงมาจากใต้ภูเก็ต
No bubble โอเคเอาครับ No bubble ว้าวโอเคเด็กๆ kick water kick water kick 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 Stop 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 kick water go kick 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 Stop Stop น้ำเย็นไหมอ้าว Kick water one more kick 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 Stop วันนี้เราฝึก bubble water โอเค and kick water kick water ใช้อะไร kick ใช้เท้า bubble ใช้อะไร bubble ใช้ปากเป่าโอเคไหมวันนี้แค่นี้ยืน stand up student stand up come here stand up ยืนตรงพื้นปูนถอยหลังไปบอร์ดไม่จับแล้วบอร์ดไม่ใช้แล้ว no board no เราไม่ใช้แล้ววางบอร์ดไว้ไม่ให้ยืนบนบอร์ดถอยหลังไปค่ะแถวตรงวันนี้แค่นี้เดี๋ยวให้ไปอาบน้ำ Toilet boy and toilet girl shower โอเคอ้าววันนี้แค่นี้อ้าวขอบคุณกันหรือยังโอเคเชิญครับ